สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะ มานำเสนอขั้นตอนของการตอนกิ่งมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
ไปเลย
ความหมายของการตอนกิ่งนะคะ คือวิธีการขยายพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ โดยเป็นการกระตุ้นให้ต้นแม่ออกรากได้ดี เมื่อออกรากแล้วเราจะตัดกิ่งนั้นไปปลูกใหม่ค่ะ
อุปกรณ์การตอนกิ่งก็จะมีดังนี้นะคะ 1. คัตเตอร์ 2. ที่ตัดกิ่ง 3. เชือกฟาง 4. ตุ้มตอน 5. กะปิจะมีหรือไม่มีก็ได้ค่ะ
ที่ข้อเสียของการตอนกิ่งกันนะคะ 1คือได้ต้นพันธุ์ที่เหมือนแม่ 100% 2คือขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว 3คือไม่ต้องใช้เทคนิคมากมาย
ข้อเสียนะคะ 1. ไม่มีรากแก้ว 2. มีความเน่าเสีย
ค่ะ ขั้นตอนของการตอนกิ่งนะคะ มีทั้งหมด 5 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่ 1 คือการเลือก กิ่งที่เหมาะสม การเลือกกิ่งที่เหมาะสมก็คือกิ่งที่มีความแข็งแรง ไม่แข็งเกินไป แล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไปนะคะ ในที่นี้นะคะ เราจะเลือกของการตอนกิ่งคือต้นสีดาหรือต้นฝรั่ง เราจะเลือกกิ่งนี้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำการตัดกิ่งนะคะ โดยที่เราจะใช้กรรไกรตัดกิ่งตรงนี้ออก โอเค ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการเลาะเปลือกหุ้มตรงนี้นะคะ เลาะออกประมาณ 1-2 เซน แต่ว่าต้องเลาะให้เขาเห็นเป็นเปลือกขาว เราจะใช้ความระมัดระวังนิดนึง แล้วก็อย่าลึกเกินไปนะคะ ไม่งั้นมันจะไปตัดท่อลำเลียงน้ำของต้นออก แล้วมันจะทำการไม่ติดราก เลาะให้รอบเลยนะคะ สังเกตดูนะคะ ตรงนี้คือเปลือกไม้แล้วก็เยื่อสีเขียวๆนี้ เราจะเกาออกให้มันเห็นสีขาว ให้มันเห็นเนื้อไม้เลย ค่ะพอเราเอาเนื้อเยื่อตรงนี้ออกแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมส่วนของตุ้มตอน นี่คือตุ้มตอนของเราก็คือนำดินนะคะ ดินร่วนนะคะ เราควรอันนี้คือแช่น้ำมาแล้ว1-2 วันเพื่อขับสารออกนะคะ เราจะทำการเร่งรากก็คือกรีดตรงกลาง ให้ได้ความแผลรากระดับหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะใช้กะปิ อันนี้ถ้ามีนะคะ ไม่มีก็ได้แต่ถ้ามีก็คือดีเนาะมันจะช่วยในของการที่ติดรากง่าย ใช้นิดเดียวนะคะ แค่นี้ ป้ายเข้าไปเลย ตรงรูที่เราทำแผลเอาไว้เนาะ โอเค เทคนิคหนึ่งนะคะเทคนิคหนึ่งก็คือถ้าสมมติว่าเดือนนี้เนาะมันเป็นเดือนกรกฎาคมมันอยู่ในช่วงของหน้าฝนนะคะ หน้าฝนเวลาเราครอบเขาเนาะเราจะครอบเขาคว่ำแบบนี้ คว่ำแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำแน่นๆเลย แล้วก็หลังจากนั้นก็คือเชือกฟางค่ะ เชือกฟางช่วยจับหน่อยจ้า เชือกฟางนะคะ โอเค เราก็จะรัดเขาเนาะติดกับกิ่งไม้ แน่นๆเลยนะคะ รัดแน่นๆเลย โอเคนะคะ นี่ก็คือเสร็จแล้วนะคะ ของการตุ้มตอนเนาะไอของการตอนกิ่งขั้นตอนที่เราตุ้มตอนนะคะ มันจะมีเทคนิคอยู่เทคนิคนึงก็คือ ถ้าสมมติว่ามันเป็นหน้าฝนอย่างที่หนูว่าเดือนนี้เราควรที่จะทำให้ตัวของตุ้มตอนนะคะคว่ำลงเพราะว่าเวลาที่ฝนตกตุ้มตอนจะได้ไม่เน่านะคะเวลาน้ำฝนมันตกลงมาเนาะมันก็จะไหลผ่านมันจะไม่เข้าไปตรงที่ว่าเป็นตรงกลาง แล้วมันจะทำให้ไม่เน่า แต่ถ้าเป็นหน้าแล้งหรือว่าช่วงที่ไม่มีฝนเลย เราก็จะใช้ตุ้มตอนหงายขึ้นนะคะ เพื่อให้เขากักเก็บความชุ่มชื้นไว้เพื่อจะไม่ให้มันแห้งจนเกินไปนี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับของการตอนกิ่งค่ะนี่คือขั้นตอนทั้งหมดของการตอนกิ่งแล้วเราก็รอให้เขาติดรากนะคะพอเขาติดรากเราก็กรีดแล้วก็ออกไปปลูกที่กระถางได้เลยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ คือขั้นตอนของการตอนกิ่งทำง่ายๆภายใน2 นาทีค่ะ
การตอนกิ่งเป็นการขยายพันธุ์พืชแบบไม่อาศัยเพศ ช่วยให้ได้พันธุ์พืชเหมือนแม่ทุกประการ
โดยเราจะรอให้รากนะคะของเขาออกแล้วพอรากเขาออกเราก็จะตัดกิ่งตรงนั้นนะคะนำไปปลูกต่อไปค่ะ
การตอนกิ่งเป็นเทคนิคที่ดีสำหรับการขยายพันธุ์พืชที่ต้องการคงพันธุกรรมเดิมโดยเฉพาะพืชเศรษฐกิจหรือไม้ผล
แต่ต้องอาศัยความชำนาญและการดูแลเพื่อประสบความสำเร็จ
กลุ่มของพวกเราขอขอบคุณค่ะ